ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ นายประเสริฐ คำจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2503 ณ บ้านเลขที่ 3 หมู่ที่ 5 บ้านมาบสมอ ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่ออ่อน และคุณแม่เทศ คำจันทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น ป.4 จากโรงเรียนบ้านมาบสมอ ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป.7 จากโรงเรียนบ้านเพียมาศ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศ. 3 จากโรงเรียนราศีสไลย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสมพร คำจันทร์ มีบุตรธิดาสองคน 1. นางสาวเอมออน คำจันทร์ ตำแหน่งพนักงานธนาคาร UOB 2. นายอดิศร คำจันทร์ ครูอัตราจ้าง โรงเรียนวัดบ้านสวายจีกน้อย ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวัดบ้านสวายจีกน้อย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ช่างปูนระดับ 4 โรงเรียนวัดบ้านสวายจีกน้อย รวมระยะเวลาการรับราชการ 29 ปี
คติเตือนใจในการทำงาน ไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยัน คำนินทาคือยาชูกำลัง
ในโอกาสที่ ลุงเสิร์ชนะครับที่จะเกษียณอายุราชการ ในปี 2563 นี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าลุงเสิร์ชนะครับก็อยู่กับโรงเรียนเรามานานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ การเกษียณอายุราชการของลุงเสิร์ชในปีนี้นะครับ ก็ถือว่า เกษียณทั้งตำแหน่งเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ตามกฎเกณฑ์นะครับของทางราชการจะไม่มีตำแหน่งมาแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ที่น่าเสียดายนะครับที่ ลุงเสิร์ชจะต้อง เกษียณไปพร้อมกับตำแหน่งของท่านเลยนะครับฉะนั้น ก็ จะเสียดายนะครับก็เสียดายนะครับ แต่ว่าก็เป็นวิถีชีวิตของทางราชการนะครับ เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับเราก็ต้องไปตามนั้นนะครับ ก็คงจะเหลือไว้แต่คุณงามความดีนะครับ เป็นความทรงจำนะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้กับชาวบ้านให้กับโรงเรียนของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ก็ ขอให้คุณงามความดีนะครับ บุญกุศลนะครับ ที่ทั้งสองท่านได้สร้างมานะครับ จงเป็น สิ่งที่อำนวยผลนะครับให้คุณลุงท่านมีความสุขนะครับใน วัยเกษียณนะครับ ให้มีความสุขในครอบครัวนะครับ ให้มีความสุขในความเป็นอยู่นะครับ ที่สำคัญก็คือขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้ทุกคน มีความสุข ความโชคดีนะครับ ในชีวิต เกษียณนี้นะครับ
ก็ ขอให้พี่มีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วก็ขอมีความสุขหลังชีวิตของการเกษียณราชการนะคะสุขสันต์วันเกษียณนะคะพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ผมรู้สึก ภูมิใจอย่างมากที่ท่าน ได้จัดงาน ของผมสู่ปีที่ 61 สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรที่จะพูดมาก ผม อยาก จะบอกว่าการทำงานของผม ที่ผ่านมาอันไหนไม่ดีก็ ผมจะรับสิ่งที่ดีก็ยกให้ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ
11 points have been
Oh my God.